นักการเมืองเยอรมันยืนถือป้ายยืนป๋าหำถ่ายรูปทำแคมเปญชวนคนมาร่วมทริปเล็ดยุทธแบบสลิงวุงลิงกุ้งที่ฝรั่งเศส หวังจะกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น งานนี้โดนวิจารณ์ยับ จูเลียนเฟอร์ราดสมาชิกสภาเมืองมานไฮม์สร้างความฮือฮาและกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลังจากที่เขานะคะได้ย่างป๋าหำและก็เชิญชวนชาวเมืองนะคะ ให้ร่วมเดินทางไปกับทริปศึกษาดูงานการเมืองสู่กับดาเกตนะคะกับดาเกตนี่ก็คือชื่อแหล่งรวมผู้ที่ชื่นชอบการสลิงวุงลิงกุ้งชื่อดังทางตอนใต้ของฝรั่งเศส โดยมีเป้าหมายเพื่อเรียนรู้วิธีกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นของมานไฮม์ค่ะเฟอร์รานะคะวัย 33 ปีค่ะเป็นผู้เป็นตัวแทนพรรคการเมืองท้องถิ่นดีมันไฮเมอร์ค่ะ ให้เหตุผลนะคะว่าการเดินทาง 8 วันนี้จะช่วยให้เข้าใจว่ากับดาเกตกลายเป็นศูนย์กลางระดับโลกของการท่องเที่ยวแบบย่างป๋าหำและก็เล็ดยุดได้อย่างไร และจะนำแนวคิดมาปรับใช้เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นของมานไฮม์ได้อย่างไรบ้าง แนวคิดที่ไม่ธรรมดาของเฟอร์ราดนะคะ ได้รับความสนใจอย่างมากเมื่อเรื่องราวปรากฏในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นมันไฮม์ Official Gazette นะคะในเดือนพฤษภาคม พร้อมภาพถ่ายของเขานะคะ ที่ป๋าหำอยู่ชายหาดแล้วก็มีป้ายบังรวยคุยเอาไว้อย่างเดียวเฟอร์ราดนะคะเชิญชวนพลเมืองที่อยากรู้อยากเห็นและมีใจเปิดกว้าง ให้ร่วมเดินทางไปกับเขา ซึ่งรวมถึงการเล็ดยุทธแบบ outdoor ด้วยเฟอร์รานะคะยังเน้นย้ำอีกด้วยนะคะว่า ค่ายนี้เนี่ยจะไม่รวมสื่อเพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้เข้าร่วม และแน่นอนค่ะ เรื่องนี้ก็มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แล้วลูกเพจของช่อง The Thaiger เล็ดยุทธล่ะคะ คิดว่าอย่างไงบ้าง เห็นด้วยและอยากเข้าร่วมสลิงงุงลิงกุ้งกับเฟอร์ราดไหม และคลิปนี้สนับสนุนโดย Fast Was แพลตฟอร์มอสังหาที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างรายได้ได้แบบไร้ขีดจำกัด สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ